ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ก็อยากจะมาทำความเข้าใจกันในเรื่อง การทำบุญ แล้วก็การที่เรานัดประชุมรวมญาติทำบุญกัน ก็คือศูนย์กลางแห่งหมู่ญาติมิตร ต่างๆที่เราจะมีการประชุมกันในเรื่องกิจกรรมการกุศล ซึ่งเป็นส่วนรวมซึ่งมีบรรพบุรุษของเรา ซึ่งสูญเสียชีวิตไปแล้วก็ดีหรือยังมีชีวิตอยู่ณปัจจุบันก็ดี จึงต้องมีการนัดหมายกันตามกาลเวลา ตามประเพณีปฏิบัติ พวกเรา ชาวพุทธบริษัทสีนั้น ก็จะมีพิธีกรรมร่วมกันระหว่างประเพณี พราหมณ์ แล้วก็ประเพณี ชาวพุทธ ทั้งหลายต้องร่วมมือผสมผสานกันที่เกิดประเพณีปฏิบัติ สืบทอดกันมานาน จึงต้องมีพิธีกรรมตั้งมั่นด้วยการที่เราจะทำกุศลนั้น เราก็จะต้องมีการน้อมระลึกบอกกล่าวสิ่งที่เป็นนามธรรมต่างๆก็คือสิ่งที่เราไม่สามารถ จะรับรู้จะสิ่งที่เราแตะต้องได้ ก็คือบรรพบุรุษทั้งหลายที่สูญเสียชีวิตกันไปแล้ว แล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆซึ่งเราก็มีความเชื่อกัน นะตามความเป็นจริงในศาสนาพราหมณ์ ก็มีเจ้าที่บ้างเทวดารักษาพื้นที่บ้างบรรพบุรุษต่างๆซึ่งดูแลรักษาเราเองกันบ้าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องน้อม ในนามธรรมอย่างนี้ ในประเพณีปฏิบัติกันนั้น ก็ยังต้องคงทำกันอยู่ เราสังเกตดูนะสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังพระคุณเจ้าท่านกล่าวคำว่าชุมนุมเทวดา นั่นหมายถึงการที่ท่าน กล่าวเชื้อเชิญสิ่งที่เป็นนามธรรมมาเป็นสักขีพยาน และมาร่วมอนุโมทนากับเราด้วยเช่นกัน แต่สิ่งต่างๆที่เราจะต้องยอมรับ ความเป็นจริงควบคู่กัน ทั้งสิ่งที่เป็นนามธรรมแล้วก็รูปธรรม ก็ประกอบไปด้วย บรรพบุรุษซึ่งมีชีวิตณปัจจุบันกาล คุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายาย ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรามีความเชื่อมีความเคารพ สืบทอดกันมาเราก็จะเชื้อเชิญเท่าที่ เรานั้นมีความตั้งใจ ในเนื้องานอย่างไรบ้าง เมื่อเรามีการเชื้อเชิญนะผู้หลักผู้ใหญ่มาทำกิจกรรมเพื่อจะทำการกุศลกัน โดยมีสมุติสงฆ์หรือพระสงฆ์มาทำกิจกรรม เป็นภัตตาหารเพลก็ดี หรือจะเป็นภัตตาหารเช้าก็ตาม หรือจะมาทำกิจกรรมนะถวายสังฆทานหรือจะเป็น กิจกรรมใดๆที่เราสามารถมาสร้างกิจกรรม อันปราณีต สิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่พวกเรา จะต้องกระทำบุญกุศล เป็นเบื้องต้น ยามเช้านะเมื่อตะวันนะพระอาทิตย์ขึ้น มาแล้วเราก็ต้องจัดเตรียม เครื่องสักการะต่างๆ ตามสถานที่พื้นที่อยู่อาศัยพื้นที่เราทำกิจกรรมนั้น ก็จะบอกกล่าวตามเหตุตามกำลังซึ่งเราคุ้นเคยกระทำกันมา จากนั้นเมื่อเราทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยดี เราก็จะเตรียมที่เตรียมพื้นที่ให้เหมาะสม ในกิจกรรมพื้นฐานที่จะสร้างความ แนวทางให้เกิดการอ่อนน้อมให้เกิดการระลึก ในคุณงามความดี ก็ต้องมีเวลาสัก2 ชั่วโมง ในใกล้เคียงเนี่ยประมาณนี้จึงจะเหมาะสมถ้ากิจกรรมเหล่านี้ สิ่งที่เราจะต้องตระเตรียมนะก็มีเรื่อง จะเชื้อเชิญผู้ใหญ่ตามอาวุโสนั้น นะมาทำขอขมาลาโทษโดยการให้ ลูกหลานนั้นหรือผู้ที่มี เกี่ยวข้อง กันและกันนั้น มาร่วมกิจกรรม แล้วก็ต้องมีพิธีศูนย์กลาง นำให้เกิดการกุศลก็คือ พระพุทธรูปซึ่งเป็นตัวแทน พระรัตนตรัย ที่ต้องหยิบ คำว่าพระพุทธรูปมาเป็นตัวแทนในพระรัตนตรัยนั้น ก็หมายถึงสิ่งที่เป็นนามธรรมต่างๆก็จะมาร่วมอนุโมทนาด้วย กิจกรรมเหล่านี้ก็ถือเป็นการกุศล ภายในจะต้องมีการกระทำกันด้วยความอ่อนน้อม ด้วยสร้างความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้น ในวาระที่เรากระทำบุญทำกุศลกัน ก็จะมีระดับนะสมมติว่ามีอาวุโสที่สุดนั้น นะ ก็จะต้อง แต่งกายเรียบร้อยนะครับ ตามปกติแล้วประเพณี ก็จะใช้ เสื้อผ้า เป็นพราหมณ์ก็คือชุดขาว นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่พิธีกรรมต่างๆก็ทำให้ ต้องยอมรับนะการที่เราจะต้องมีชื่อมีนาม บรรพบุรุษเราก็เขียนชื่อเขียนนามไว้ ใส่ถาดใส่ถ้วยใส่ สิ่งที่เป็นสามารถไม่ให้ สูญหายไป หรือใส่พานก็ได้นะสำหรับชื่อผู้เสียชีวิต และเราก็มีการตั้งแท่นบูชา นะครับ ถัดจาก พระพุทธรูปลงมา ก็จะมีดอกไม้นะครับส่วนใหญ่เราจะใช้ดอกมะลิกันนะหรือดอกไม้ ที่สามารถ คล่องตัวแล้วก็เกิดการนอบน้อมด้วยความเคารพ สิ่งเหล่านี้เมื่อเราทำกิจกรรมเนี่ยนะก็จะตะเตรียมผ้า ชิ้นหนึ่งชิ้นใดที่เหมาะสม นั่นจะเป็นผ้าขนหนูจะเป็นผ้าขาวม้าจะเป็นผ้าถุงหรือจะเป็น ส่วนหนึ่งส่วนใดหรือจะเป็นเสื้ออะไรก็ตามเป็น อะไรที่เหมาะสมเพื่อจะตะเตรียม นอบน้อมนะเพื่อจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเชื้อเชิญ มาทำพิธีกรรมนั้น นะเป็นการระลึกเป็นการ พิจารณาสิ่งที่การกุศลนั้นเกิดขึ้นด้วยการนอบน้อม เราก็ตะเตรียมมีน้ำนะฮะมีน้ำมีธูปเทียนแพต่างๆที่เราสามารถสาธุการ เคารพ ด้วยกายวาจาใจเป็นพื้นฐานของภายใน แต่การกุศลเหล่านี้ ถ้าหากว่าเรามี ความเข้าใจและก็ทราบ นะตรงกันเราก็จะตะเตรียมนะเสื้อผ้าในทาง เป็นพราหมณ์ก็คือสีขาว นะครับก็จะทำให้มีการนอบน้อมเปล่งวาจาบูชาพระรัตนตรัย นั้นเมื่อเราบูชาพระรัตนตรัยนั้น เราก็จะนอบน้อมกายวาจาใจของเรา ก็ทำให้เราเตรียมกายวาจาใจของเราก็คือการนอบน้อมพนมมือ การหลับตาเบาๆเพื่อจะระลึกสิ่งที่เป็นพระรัตนตรัย ซึ่งจะประกอบไปด้วยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมก็คือการประพฤติปฏิบัติตามคำสอนซึ่งประกอบไปด้วย ศีลสมาธิปัญญา จากนั้นเราก็ไปน้อมระลึกนะสิ่งที่เป็นพระสงฆ์ก็คือผู้ฝึกอบรมประพฤติปฏิบัติ เจริญไปด้วย นะมรรคนะต่างๆทำให้เข้าถึงกระแสแห่งพระสงฆ์ ก็จะแบ่งเป็นสี่คู่ สิ่งเหล่านี้เราก็น้อมระลึกคุณต่างๆแล้วเราก็จะน้อมระลึกคุณของผู้ที่ให้เลือดเนื้อเรา ก็คือบิดามารดาปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเรา เมื่อเราระลึกสิ่งที่เป็น ดังกล่าวนั้น เราก็จะต้องมีการตอบแทนคุณท่านอย่างไร การระลึกตอบแทนคุณนั้นเราก็จะดูการดูแลการเอาใจใส่ การสร้างกำลังใจให้ท่าน นะอาหารบริโภคปัจจัยสี่ภายนอกพร้อมทั้งกำลังใจ ซึ่งเราจะต้องมีการระลึกมีการสัมมาคารวะนะจากนี้ไป เมื่อเรามีการเปล่งบูชาพระรัตนตรัยเรียบร้อยเราก็จะใช้ นะภาษา เขาเรียกภาษา บาลีแล้วกัน เราจะนอบน้อมตั้งกำลังใจนะโมสามครั้ง จากนั้นเราก็มีการกล่าวเป็นภาษาไทยก็ดีหรือเป็นภาษาบาลีก็ได้ การที่เราจะระลึก สิ่งที่ผิดพลาดบกพร่องตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบัน จะเป็นทางกายวาจาใจของเราก็ดีนั้น ก็ขอให้พวกเรา เปล่งวาจาดังๆออกไปเพื่อจะให้ บิดามารดาปู่ย่าตายายบรรพบุรุษทั้งหลาย และเป็นสักขีพยานและก็ให้ท่านได้สาธุการ กับพวกเราซึ่งมีการขอขมาลาโทษ ดังกล่าว จากนั้นเมื่อเรา บอกกล่าวแล้วท่านอโหสิกรรมให้เราได้ยินได้ฟังแล้ว เราก็จะใช้น้ำอันบริสุทธิ์สะอาด พร้อมทั้งดอกไม้ที่ได้จุตะเตรียมเอาไว้ซึ่งเป็นดอกคุ้นเคยกันโบราณก็ใช้ดอกมะลิ นะดอกกุหลาบมะลิดอกดาวเรืองก็ดีเนี่ยเราก็จะใช้สิ่งเหล่านี้ เป็นการบูชาบรรพบุรุษของเรา นะซึ่งท่านสูญเสียชีวิตไปแล้วเราก็จะไปวาง ตรงรายชื่อต่างๆในพาน ที่เราได้ตระเตรียมไว้นะครับแล้วก็นอบน้อมระลึก นะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่างๆนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นสักขีพยาน ในการตอบแทนด้วยการนอบน้อมการกตัญญูของเรา เมื่อเราทำภารกิจเคลื่อนมาก็จะต้องให้ ผู้ใหญ่ที่มีอ่อนวัยที่สุดนั้น เป็นผู้ที่ กล่าว นะขอเข้ามาลดน้ำ นะล้างมือล้างเท้าก็ดี แต่แล้วเมื่ออาวุโส ที่ท่านทำไปแล้วท่านก็ไปนั่งต่ออันดับ 2 3 ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายผู้ใหญ่ที่มีหน้าที่ในการที่จะรอรับให้ลูกหลานต่างๆได้มาทำกิจกรรมต่อเนื่อง นั่นหมายถึงผู้ใหญ่ก็จะนั่ง ในพื้นที่ปกติ แต่แล้วก็จะมีลูกหลานผู้น้อยต่างๆนะไปกล่าวขอพรโดยการรดน้ำ นะโดยการ เปล่งวาจาแสดงความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ที่ท่านให้คุณกับเรานะ ฉะนั้นสิ่งที่เราได้กระทำภารกิจ ต่างๆท่านก็จะยกรับพานของเรา เป็นช่วงๆไป <coughs> เมื่อรับพานแล้วเนี่ย เราก็จะใช้ น้ำของหอมนั้น ลูบมือลูบเท้าก็ดี ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านรับการ สักการะจากผู้น้อยก็จะให้พร นะลูบศีรษะบ้างเอาน้ำพรมกลับไปบ้าง ให้ศีลให้พรลูกหลานเป็นกิจกรรมที่อ่อนน้อม และลึกถึงความกตัญญูจนหมด นะคนสุดท้าย จากนั้นก็จะมี ผู้น้อยนะที่สุดก็จะมีการนอบน้อม นะสิ่งที่เป็นนะสักการะต่างๆตามเหมาะตามควร จากนั้นท่านก็จะให้พรนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่าน ได้ทำการ ภารกิจให้ลูกหลานได้สัมมาคารวะอ่อนน้อม แสดงความกตัญญูแล้วก็จะให้พรแก่ลูกแก่หลาน จากนั้นเมื่อให้พรเสร็จแล้วก็จะร่วมพลังกัน และตั้งจิตเจตนาที่เราก็ทำกรรมที่ดี นั้นอุทิศส่วนกุศลด้วยการ สำรวมกายวาจาใจซึ่งเป็นสมาธิภาวนา ก็จะมีการกล่าวนำและก็กล่าวตามด้วยการนอบน้อมอุทิศส่วนกุศล ก็จะมีการหยิบ รายชื่อ ออกมาเพื่อ ทำการกุศลทำการอุทิศ ก็จะจุดนะใช้ ไฟในจุดรายชื่อนั้น พร้อมกับการกรวดน้ำไปด้วย เมื่อเรากรวดน้ำเสร็จแล้วนะก็จะมีการแผ่เมตตาแผ่ส่วนกุศลในส่วนต่างๆเมื่อเสร็จภารกิจแล้วนะเราก็จะมีการ กราบพระบูชาพระกัน นะก็จากนั้นเราก็นำน้ำที่เราได้กรวด ใน รายชื่อที่ได้เผาไปเรียบร้อย ไปจำเริญหรือไป นะไปลดตามโคนต้นไม้นะฝากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเป็นพยาน ก็เป็นพิธีกรรมคร่าวๆลักษณะอย่างนี้ แต่กิจกรรมเหล่านี้ได้สูญหายไป <coughs> ยุคใหม่ๆก็ไม่มี ผู้กระทำ ก็มุ่งหน้าปรารถนาจะได้บุญกัน โดยขาดการไต่ตองพื้นฐานของการที่จะสร้างบุญ เป็นหัวใจหลักในการทำ <coughs> ความสงบ หัวใจหลักๆในการที่ทำความสงบนั้น เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้อง ทบทวนกันใหม่ ถ้าเรามาทบทวนกันใหม่กิจกรรมเหล่านี้ ก็จะเป็น ก็เรียกศูนย์กลางแห่งการสร้างบุญกุศลระหว่างภายใน ซึ่งมีการเตรียมการ ก็จะเกิดการอุทิศส่วนกุศลกันสอดคล้องการสำรวมกายวาจาใจ จากนั้นเมื่อกิจกรรมอันควรเกิดขึ้นในหมู่คณะสงฆ์ต่างๆซึ่ง เราได้มีการนิมนต์มาเรียบร้อย จริงๆแล้วประเพณีก็จะมีการนะล้างเท้าพระสงฆ์ที่ขึ้นมาด้วย นะขึ้นมาในสถานที่ จัดกิจกรรม เมื่อขึ้นไปบนเรือนชานเรียบร้อยเราก็จะมีการถวายน้ำ นะปะนะก็ดีหรือ กระโถนหรือจะเป็นเรื่อง ที่กระดาษชำระอะไรก็ตามซึ่งสมัยใหม่ ก็จะมี การจัดเตรียมไว้ พอสมควร จากนั้นเมื่อการที่เราฝึกนอบน้อมมาตั้งแต่ยามเช้า จะเห็นว่าการที่เรา นำการบูชาพระรัตนตรัย การขอศีลการขอขมาลาโทษต่างๆจนกระทั่งพระคุณเจ้าท่านจะให้ศีลแล้วก็มี ทายก เขาเรียกอาราธนาพระปริตกัน กิจกรรมเหล่านี้ก็เป็น ประเพณีกระทำกันในช่วงสั้นๆแบบนี้ แต่สิ่งที่เราได้เห็นการขาดตกบกพร่องไปก็เป็นเรื่องช่วงกิจกรรมภายใน แต่ส่วนนี้ก็ยังทำกันอยู่ด้วยความเข้าอกเข้าใจ ทีนี้เมื่อเรามีการ ตั้งใจที่จะถวายการกุศลนั้น กิจกรรมในประเพณีก็จะมีการใส่บาตร ต้องมีเหมือนกันเพื่อให้เกิดประเพณีปฏิบัติ ใส่บาตรเนี่ยพระคุณเจ้ามากี่รูปก็ตามก็ใส่ไปตามความรู้สึกที่การนอบน้อม จากนั้นเมื่อเราทำภารกิจการ ตักใส่บาตรเสร็จเราก็จะมีการ นอบน้อมถวาย ภัตตาหารกัน ก็จะมีสังฆทานบ้างหรือจะเป็นภัตตาหารต่างๆบ้างก็ดี ก็จะมีทายกเป็นผู้นำนะในเรื่องการ กล่าวคำถวาย เมื่อกล่าวคำถวายเรียบร้อยนะก็มีการ ประเคนภัตตาหารกัน ทีนี้สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังนะประเพณีปฏิบัติก็หลากหลายแนวทาง แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราได้เห็นการปูผ้าจัดภัตตาหารต่อหน้าพระพุทธรูปนั้น ความเป็นจริงเนี่ยนะไม่ใช่เรื่องการ ถวายบูชาใดๆแต่เป็นเรื่อง การนอบน้อมสักการะบูชานะครับจะเป็นดอกไม้จะเป็น ธูปเทียน หรือจะเป็นข้าวปลาอาหารต่างๆนั้น จริงๆแล้วเขาเรียกการบูชานะครับครูบาอาจารย์ แต่เราไปเรียกถวายข้าวกันความจริงแล้วเขาเรียกการบูชา นะตามที่เราพิจารณาเนี่ยก็คือบูชาสักการะ ว่าเรานั้นมีการนอบน้อมสิ่งที่เป็น เขาเรียกดูแล นะส่วนที่เป็น ภิกษุนั้น ด้วยความปราณีตด้วยความตั้งใจ เพื่อจะให้มีกิจกรรมเหล่านี้สืบทอด ทั้งฝ่ายส่วนภิกษุก็ดีส่วนฆราวาสก็ดี นะพุทธบริษัทสีเนี่ยก็สามารถที่จะเจริญกุศลกันด้วยความครบครัน จากนั้นก็จะมีกิจกรรมเช่นเคยเนื่องจากมีตัวแทนหมู่สงฆ์ มาให้ศีลให้พร มานอบน้อมการกุศลของเรา เราก็จะมีการอ่านรายชื่อผู้เสียชีวิตต่างๆเพื่อจะให้เกิดทุกคนนั้นมีการนอบน้อมมีความรู้สึกกตัญญู ต่อผู้ที่สูญเสียชีวิตไปแล้ว เราก็จะทำพิธีกรรมเมื่อท่านยะถาเราก็จะกรวดน้ำเราก็จะเผาชื่อต่างๆนั้น นะให้เสร็จภารกิจไปนะตามเหตุการณ์ต่างๆกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องมีการทบทวนรื้อฟื้น เพื่อจะให้เกิดสิ่งที่เป็นดีงามต่อกันและกัน เรื่องเหล่านี้นะเป็นศูนย์กลางของการที่เราจะประชุมกิจกรรมเหล่านี้ เป็นเรื่องสำคัญของภายในทำให้เกิดความรักความสามัคคี แล้วก็มีสิ่งที่การละอายต่อบาปกัน เราจะเรียนรู้เข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสอนไปได้ด้วย เนื่องจากการที่เรา แสดงความกตัญญูนั้น ก็หมายถึงเราระลึกสิ่งที่ผ่านไปของบรรพบุรุษเราเนี่ยที่สูญเสียชีวิตไปมากมาย นั่นคือได้กรรมฐานกองหนึ่งก็คือความไม่เที่ยง ความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ นั้นจะเห็นว่าเราจะได้ทั้ง การสร้างบุญภายนอกสร้างบุญภายใน พร้อมทั้งมีการเจริญปัญญาพิจารณาธรรมไปด้วยเช่นกัน อานิสงส์ต่างๆจึงคบครันไปด้วยการให้ นะให้เกิดบุญกุศลนั่นเอง แล้วก็จะมีการทบทวนเรื่องบาปบุญคุณโทษ แล้วก็แสดงถึงเรื่องความกตัญญูไปด้วย เหตุผลต่างๆเมื่อเรามีการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นผลทำให้มีความเจริญอย่างไร ความเจริญในเรื่องศูนย์กลางแห่งบุญนั้น ก็หมายถึงทำให้เกิดการอ่อนน้อมการละอายต่อบาป การระลึกสิ่งที่เป็นสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิต ชีวิตนั้นไม่เที่ยงชีวิตนั้นยึดมั่นถือมั่นกันไม่ได้ จึงจะต้องมีการเรียนรู้เรื่องการทำกุศลกันด้วยความทุกข์หรือไม่ แต่เรานอบน้อมให้ดีให้เกิดความพอเหมาะและพอควรแล้ว จึงเรียกว่าเป็นบุญอันบริสุทธิ์ นะสิ่งเหล่านี้ต้องทบทวนกัน นะครับก็พอสมควรกับเวลานะก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวง มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ